บ่ายๆแบบนี้เราต้องการความเย็นนะคะ และเครื่องดื่มแบบกระป๋องก็ช่วยเราได้มากเลยทีเดียว เวลาที่เราถือมาเนี่ย เราก็จะรู้สึกถึงความเย็นเยือกของมัน ยิ่งเปิดปลอกก็กินเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคะ มันจะมีจุดที่ slope ตรงคอ ไม่ใช่ตรงคอตรงข้างบนน่ะกับข้างบนกับข้างล่างอ่ะ ใช้ทรงกระบอกช่วยนะคะ แล้วก็ edit มัน มันก็จะง่ายเลยแหละนะ ดึงให้ฝั่งหนึ่งเล็กกว่าอีกฝั่ง ส่วนข้างล่างนี่พลอยก็โคนมันลงมาเลยนะคะ แล้วพลิกกลับด้านเอา ส่วนวงวงที่ต่อขึ้นมานั่นก็คือโดนัทนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็เอาทรงกระบอกอีกอันนึงมาตัด คือทำไมต้องตัด พลอยสังเกตว่าไอ้ตรงเวลาเรามองกระป๋องด้านบนน่ะ มันจะเหมือนยุบลงไปนิดนึงอะค่ะ แล้วมันจะมีร่องแบบเนี้ย เห็นปะ เออ เราก็เลยตัดเอานะคะ แล้วก็ใช้สมูทช่วย จากนั้นจะมาทำที่เปิดปลอกออกมานะคะ พลอยก็ใช้ทรงกลมนี่แหละมายืด แล้วถ้าเราดูในของจริงเนี่ย มันก็จะเหมือนกับมีห่วงอยู่สองฝั่งใช่ปะ ห่วงฝั่งหนึ่งก็จะใหญ่กว่า ห่วงฝั่งหนึ่งก็จะเล็กกว่า ก็ลองดีไซน์เอานะคะ อันนี้พลอยก็ให้มันต่างกันนิดหน่อยพอ ก็ตัดให้มันเป็นรูตรงกลาง แล้วหลังจากนั้นก็จะเติมน็อตที่มันเป็นตัวยึดกระป๋องไว้อะ เออ ลองดูของจริงช่วยได้นะคะ บางกระป๋องมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม บางกระป๋องมันก็จะเป็นโค้งๆนะคะ ก็แล้วแต่เราดีไซน์ พอทำไอ้จุดเปิดเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเขียนรอยที่กระป๋องแหละ ที่มันเป็นรอยแล้วแบบเปิดบล็อกออกมา การเปิด symmetry ก็จะช่วยเราได้นะคะ นี่พลอยก็เขียนใช้ brush กับใช้ crease นะ พอทำอย่างนี้เสร็จก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระป๋องหลังจากนั้นเราก็มาจัดแสงแล้วก็ทำสีแล้วค่ะ การทำสีนี่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ทำนะคะ คราวนี้จะค่อนข้างง่าย เพราะว่าเราไม่ได้มีการแบบระบายสีเกลี่ยอะไรให้มันซับซ้อนเลยนะคะ เราก็ปรับสีเพลนๆเนี่ยแหละค่ะ จริงๆมันก็จะจบแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้แถมแล้วกัน พลอยก็จะทำหยดน้ำโดยเอาสเฟียร์หรือกลมๆเนี่ยแหละค่ะมาใส่แล้วก็ยืดใช้บรัชช่วยเขียนยืดไปข้างๆนะคะ หรือว่าใช้อินเฟลตช่วยดึง หลังจากนั้นก็จะใช้ material เป็นแบบ reflection มันก็จะได้หยดน้ำแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำได้นะ ถ้าใครมีเวลานะคะ แต่สำหรับพลอยพลอยขี้เกียจนะคะ พลอยก็เลยทำเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้เอานะ ก็จะใช้บรัชเขียนขึ้นมาค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ